อีกสามนาทีครับ
ทุกคนห้ามออกนะ
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงเพลง เพลงเพลง ฮะเพลงเพลงเพลง
ที่ลง
แต่งตัวเลยออกคงออกแขกของปกติ ใครสั่ง ใครสั่ง
ก็บอกว่าทุกคนน่ะ
ดีดีออกแขกด้วยเลยออกแขกด้วยเลย
จริงก็ไม่เป็นหรอกไม่ต้องหรอกแม่
ก็ให้เขาลำไปออกแขกไอ้ก็ได้
ไปทำเพลงแล้ว
เวลา
รับหน้าม่านเลย
ทีมงานการแสดงพระเอกรุ่งฟ้า
รีออกแขกด้วย
พระเอกกฤษดาบารมี
ปิดตาแป๊บโอเค
พร้อมด้วย นางเอกขวัญใจมหาชน สาวน้อยมหัศจรรย์น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรเขา
วันฝนไม่ตกก็ไม่ออก
ก็เขาบอกว่าทุกคนเราเออ
พระแม่นางธรณี
รีบนึกว่าเออจะให้ออกไป
พระประธานในโบสถ์วัดไผ่เหลืองและศิษย์ลูกศิษย์ทั้งหลาย
เรามีวงเล็บตลอด สำหรับเรามีวงเล็บตลอด ยกเว้น
โปรดจงอำนวยอวยชัยให้การแสดงในค่ำคืนนี
โอเค ขอโทษแล้วกัน
้
วันไม่ฝนตก
เป็นไปลุล่วงอย่างโดยดีครับ
ไม่ออกครับ
สมบูรณ์แบบ
แล้วแม่ขำเลยแม่บอกใครใครบอกใครสั่ง
เราได้
เออ ใครบอกให้เรา
บนบานศาลกล่าวไว้
บอกให้ใส่
ก็พูดว่าทุกคนน่ะ
มี ปิดท้ายด้วย